ดอรนี่เจ้าขานี่เจ้าขาอ่ะกขาอืมอะไรอ่อ๋ออ๋ออะไอ่อ๋อใช่ใช่หนูหนูหนูมันเลยหนูหาดูดิลูกเช็กบ้านหายกูเลยเด้โอ้ยหูหนูลกเช็บ้านดัดบ้านกูเห็นเชียวเด เอาวะนะ่เดีいい๋ยจากที่ตัวตัวบ้าอาพะจากทตตาทตตเนะไม่